สวัสดีค่ะ นักศึกษาระดับชั้น ปวส ปีที่ 2 นะคะ คาบนี้ก็จะเป็นวิชาสื่อสารการตลาดเชิงบูรณาการนะคะ ในส่วนของวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของเครื่องมือสื่อสารการตลาดด้านการขาย โดยใช้พนักงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในส่วนของเครื่องมือการตลาดเชิงบูรณาการนะคะ ขั้นตอนแรกเรามารู้จักความหมายของการส่งเสริมการขายก่อนนะคะ การส่งเสริมการขายก็จะหมายถึงกิจกรรมการส่งเสริมการตลาดที่จะจูงใจหรือว่ากระตุ้นให้ผู้บริโภคนั้นมีความต้องการซื้อสินค้าหรือบริการเพิ่มมากขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนะคะ ดังนั้นในส่วนของการส่งเสริมการขายเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆทางการตลาดที่นอกเหนือจากการโฆษณาหรือว่าการประชาสัมพันธ์หรือว่าการขายโดยพนักงานขายนะคะ ก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริโภคได้เกิดการซื้อหรือว่าเพิ่มยอดขายของกิจการ รวมถึงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของคนกลางในการจัดซื้อหรือว่าจัดจำหน่ายด้วยนะคะ ในส่วนของวัตถุประสงค์ของการส่งเสริมการขายก็จะมีวัตถุประสงค์ข้อที่1นะคะก็คือเพื่อกระตุ้นให้เกิดการสอบถามให้เหมาะสมกับช่วงเวลาที่แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ข้อ 2 ก็คือเพื่อเพิ่มการทดลองใช้ให้ลูกค้าใหม่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็กลายเป็นลูกค้าในอนาคตแล้วก็ลูกค้าถาวรด้วยนะคะ ข้อ 3 ก็เพื่อสนับสนุนให้เกิดการซื้อซ้ำนะคะ เพื่อต้องการกระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดการซื้อบ่อยๆนะคะ 4 เพื่อเพิ่มจำนวนลูกค้าให้มากขึ้น เพื่อชักนำให้ลูกค้าใหม่ซื้อผลิตภัณฑ์ 5 เพื่อให้มีการซื้อสินค้ากักตุน 6 ก็เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจำหน่ายผู้แทนต่างๆ จากผู้แทนจำหน่ายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นประเภทของการส่งเสริมการขายนะคะ ในส่วนของประเภทการส่งเสริมการขายเราก็จะแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็จะเป็นในส่วนของการส่งเสริมการขายที่มุ่งเน้นสู่ผู้บริโภคนะคะ อันนี้จะเป็นการส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่ผู้บริโภคคนสุดท้ายเพื่อจูงใจให้เกิดการซื้อจำนวนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดสินใจซื้อได้อย่างรวดเร็วขึ้น โดยเราจะมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ ข้อ 1 ก็คือเพื่อเชิญชวนให้ผู้บริโภคทดลองทั้งซื้อซ้ำหรือว่าซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ 2 ก็เพื่อจูงใจให้ผู้บริโภคให้คงใช้ตาผลิตภัณฑ์ของธุรกิจของเราต่อไปนะคะ 3 ก็เพื่อเพิ่มการซื้อแล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้น 4 เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆของเราด้วยนะคะ 5 ก็เพื่อเสริมแรงในส่วนของการโฆษณา ประเภทที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของการส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่คนกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่พ่อค้าคนกลาง หรือว่าผู้จัดจำหน่าย หรือผู้ขายที่มีหน้าที่กระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคนะคะ เพื่อจะช่วยให้การจัดจำหน่ายประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ก็จะมีในส่วนของวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะข้อ 1 ก็เพื่อกระตุ้นให้คนกลางเนี้ยได้นำสินค้าไปจำหน่ายนะคะ 2 ก็คือเพื่อกระตุ้นให้ผู้ค้าปลีกช่วยสนับสนุนสินค้า แล้วก็เพื่อการบริโภคเป็นพิเศษด้วย 3 ก็เพื่อกระตุ้นผู้จำหน่ายให้เพิ่มหรือว่าลดระดับสินค้าคงคลัง 4 ก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดจำหน่ายกับพนักงานขายให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ข้อ 3 ก็จะเป็นในส่วนของการส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่พนักงานขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมในส่วนของการขายที่มุ่งสู่พนักงานขายหรือว่าหน่วยงานขายนะคะ เพื่อให้ได้ใช้ความพยายามในการขายมากขึ้น โดยจะมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ ข้อ 1 ก็คือเพื่อกระตุ้นให้พนักงานขายเนี่ยกระตือรือร้นแล้วก็ทำยอดขายได้สูงขึ้นนะคะ 2 ก็เพื่อจูงใจให้มีการแข่งขันในส่วนของการทำยอดขายตามเป้าหมายของธุรกิจนะคะ 3 ก็เพื่อเพิ่มความถี่แล้วก็ประสิทธิภาพในการออกไปเยี่ยมเยียนลูกค้านะคะ 4 ก็เพื่อให้พนักงานขายมีความเข้าใจในการขาย 5 ก็เพื่อสร้างความภักดีของพนักงานขายที่มีต่อธุรกิจนะคะ ความจงรักภักดีต่อองค์กรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือการส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่ผู้บริโภคนะคะ เครื่องมือในส่วนของมุ่งสู่ผู้บริโภคก็จะมีดังนี้นะคะอันที่ 1 ก็จะเป็นในส่วนของการแจกของตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการนำผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าเพื่อได้นำไปทดลองใช้ฟรีนะคะ พอใช้เสร็จก็เกิดความพึงพอใจหลังจากได้เราทดลองใช้ก็จะได้กลับมาซื้ออีกภายหลังนะคะ 2 ก็จะเป็นในส่วนของการแจกคูปอง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือการส่งเสริมการขายที่ใช้ได้ผลดีที่สุดนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางมากที่สุดในส่วนของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ข้อ 3 ก็จะเป็นการให้ของแถมนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องมือในส่วนของการส่งเสริมการขายอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่นักการตลาดใช้กันมานาน แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางด้วยนะคะ โดยการใช้ของแถมนี้ก็จะเป็นการเสนอสิ่งจูงใจพิเศษให้ลูกค้าได้ ซื้อเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อ 4 ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มขนาดบรรจุภัณฑ์ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการส่งเสริมการขายที่จูงใจให้ผู้บริโภคให้ตัดสินใจซื้อที่ได้ผลดีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะคะ โดยวิธีนี้แทนที่จะเป็นการลดราคาให้กับผู้บริโภค แต่อาจจะเป็นการเพิ่มปริมาณผลิตภัณฑ์ที่จะบรรจุลงในผลิตภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษนะคะ 5 ก็จะเป็นในส่วนของการลดราคา อันนี้จะเป็นเทคนิคในส่วนของการส่งเสริมการขายที่มุ่งเน้นผู้บริโภคอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีเหมือนกันนะคะ จัดทำขึ้นเพื่อประหยัดเงินให้กับผู้บริโภคโดยตรง ด้วยการอาจจะเป็นในส่วนของลดราคาเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์นะคะ ข้อ 6 ก็คือการคืนเงิน อันนี้จะเป็นเทคนิคในส่วนของการส่งเสริมการขายด้วยข้อเสนอที่จะคืนเงินให้บางส่วนของราคาซื้อผลิตภัณฑ์ แล้วก็กลับคืนไปสู่ผู้บริโภคนะคะ ข้อ 7 ก็จะเป็นในส่วนของการแข่งขันหรือว่าการชิงโชคนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการส่งเสริมการขายที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันนะคะ โดยเป้าหมายสำคัญของการส่งเสริมการขาย ก็เพื่อให้เกิดการซื้อในทันที แล้วก็ต้องการให้ผู้บริโภคเนี้ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะ ข้อ 8 ก็จะเป็นในส่วนของการอุปถัมภ์กิจกรรมพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะ ในส่วนของวิธีการส่งเสริมการขายที่มุ่งเน้นผู้บริโภคที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในปัจจุบันนะคะ ด้วยเทคนิคในส่วนของการส่งเสริมการขายวิธีนี้ทำได้โดยบริษัทให้เข้าไปร่วมในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ในฐานะที่เป็นผู้อุปถัมภ์รายการนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือการส่งเสริมการขายที่มุ่งเน้นสู่คนกลางนะคะ ผู้ประกอบการก็จะสามารถผลิตหรือว่าการใช้เครื่องมือในส่วนของการส่งเสริมการขาย เพื่อจูงใจคนกลางทั้งผู้ค้าส่ง แล้วก็ผู้ค้าปลีกได้หลายวิธีนะคะ แต่วิธีที่นิยมใช้กันโดยทั่วไปก็จะมีการรวมถึงข้อพิจารณาบางประการในการนำไปใช้ก็จะมีดังนี้นะคะ ในส่วนของที่มุ่งสู่คนกลาง ข้อ 1 ก็อาจจะให้ในส่วนของส่วนลดทางการค้านะคะ อาจจะเป็นเทคนิคการส่งเสริมระยะสั้นนะคะ ที่มุ่งเน้นให้คนกลาง ซึ่งอาจจะกล่าวว่าอาจจะเป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ ในส่วนของให้ส่วนลดทางการค้า ข้อ 2 ก็จะเป็นในส่วนของการจัดแสดงสินค้าณแหล่งซื้อนะคะ หรือว่าเป็นเทคนิคการส่งเสริมการขายที่ผู้ผลิตเข้าไปช่วยเหลือในส่วนของการออกแบบ หรือว่าตกแต่งสถานที่หรือว่าชั้นวางของในร้านค้านะคะ เพื่อให้สินค้าของเราดูโดดเด่น แล้วก็เป็นพิเศษเหนือกว่าตราสินค้าคู่แข่งนะคะ ซึ่งก็จะจูงใจให้ลูกค้าเกิดการซื้อมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการส่งเสริมที่มุ่งเน้นทั้งผู้ค้าปลีกด้วยนะคะ ข้อ 3 ก็จะเป็นการแข่งขันทางการขายแล้วก็สิ่งจูงใจ อันนี้จะเป็นเทคนิคในส่วนของการส่งเสริมการขายที่ผู้ผลิตนำมาใช้นะคะ เพื่อให้จูงใจผู้ค้าปลีกรวมถึงพนักงานขายด้วยนะคะ เพื่อให้ได้ใช้ความพยายามในส่วนของการขายให้ได้มากขึ้น โดยในส่วนของการจัดการแข่งขันทางการค้า หรือว่าอาจจะมีการจัดโปรแกรมพิเศษบางอย่าง เสนอให้เพื่อเป็นสิ่งจูงใจนะคะ ก็วิธีหนึ่งของการจัดการแข่งขันทางการค้าก็อย่างเช่น อาจจะมีการกำหนดโควต้าการขายขึ้น หรือว่าผู้ที่สามารถขายสินค้ากำหนดนะคะ หรือว่าการขายได้มากกว่าก็จะได้รับรางวัลหรือว่าเงินโบนัสพิเศษนั่นเองนะคะ ข้อ 4 ก็จะเป็นในส่วนของการจัดโปรแกรมฝึกอบรมการขายในส่วนของการจัดโปรแกรมฝึกอบรมการขายให้กับพนักงานขายของผู้ขายต่อนะคะ ก็จะเป็นการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของการทำงานของพนักงานให้ได้ผลดีนะคะ ข้อ 5 ก็จะเป็นในส่วนของการจัดแสดงสินค้า อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมส่งเสริมการขายอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ผู้ผลิตจะทำขึ้นเพื่อมุ่งเป้าหมายไปสู่ที่ผู้ขายต่ออาจจะจัดในรูปแบบของการจัดนิทรรศการหรือว่าการประชุมอภิปราย ซึ่งผู้ผลิตหลายๆรายในอุตสาหกรรมเดียวกันนะคะ ข้อ 6 ก็คือในส่วนของการโฆษณาร่วม อันนี้จะเป็นรูปแบบการส่งเสริมการขายอีกแบบหนึ่งที่มุ่งเน้นที่คนกลางนะคะ โดยผู้ผลิตก็จะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์กับคนกลาง ซึ่งทำหน้าที่ในส่วนของจัดจำหน่ายร่วมมือกันในการทำโฆษณา แล้วก็อาจจะมีเฉลี่ยการออกค่าใช้จ่ายร่วมกันตามจำนวนเปอร์เซ็นต์หรือว่าตามที่เราได้ตกลงกันไว้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือการส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่พนักงานนะคะ การส่งเสริมการขายที่มุ่งสู่พนักงานขาย อันนี้จะเป็นการกระตุ้นให้พนักงานขายใช้ความพยายามในการขายสินค้าให้มากขึ้นนะคะ ก็จะมีเครื่องมือการส่งเสริมการขายของพนักงานขายเนี่ยก็จะมีดังนี้นะคะ ในส่วนของเครื่องมือตัวแรกก็จะเป็นการแข่งขันการขายนะคะ อันนี้อาจจะเป็นการแข่งขันการสร้างยอดขายระหว่างพนักงานขายด้วยกันนะคะ อาจจะมีการกำหนดกติกาอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีการสื่อสารให้พนักงานทราบโดยทั่วกันนะคะ รางวัลที่ให้ในการแข่งขันการขายก็อาจจะมีในส่วนของเงินรางวัล หรือว่าเป็นในส่วนของรายการท่องเที่ยว หรือว่ารายการพิเศษอื่นๆนะคะ ข้อ 2 ก็จะเป็นเครื่องมือในส่วนของโปรแกรมการจูงใจหน่วยงานขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดยอดขายให้เพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีการให้คะแนนกิจกรรมที่กำหนดโดยพนักงานขายด้วยนะคะ ข้อ 3 การฝึกอบรมทางการขาย ในส่วนของการฝึกอบรมก็จะหมายถึงกิจกรรมการฝึกสอนการชี้แจงหรือว่าการสอนให้ปฏิบัติตามเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของทัศนคติหรือว่าพฤติกรรมให้มีความชำนาญในส่วนของการทำประกอบการธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 4 ก็จะเป็นการจัดเครื่องมือช่วยขาย ในส่วนของเครื่องมือช่วยขายเนี่ยก็ช่วยให้พนักงานขายได้มีความรู้เกี่ยวกับสินค้า แล้วก็มีความสะดวกต่อการจัดกิจกรรมในส่วนของการส่งเสริมการขายนะคะ อาจจะมีในส่วนของเช่น คู่มือการขายหรือว่าคู่มือแนะนำการใช้สินค้าเป็นต้นนะคะ ข้อ 5 ก็คือการให้รางวัลแก่พนักงานที่ปฏิบัติงานยอดเยี่ยมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่มอบให้พนักงานขายที่สามารถทำยอดขายได้สูงสุดนะคะ อาจจะมีการมอบรางวัลหรือว่าเกียรติยศ ส่วนมากก็มักจะใช้ควบคู่กับรางวัลจูงใจอย่างอื่นนะคะ ข้อ 6 ก็เป็นการกำหนดโควต้าขายนะคะ โควต้าก็จะหมายถึงวัตถุประสงค์เชิงปริมาณที่กำหนดขึ้นนะคะ เพื่อมอบหมายให้หน่วยงานยึดถือปฏิบัตินะคะ ในส่วนของโควต้าของพนักงาน อันนี้ก็จะหมายถึงการมอบหมายภารกิจทางการขายต่างๆ ให้กับหน่วยงานขายนะคะ โดยภารกิจนี้ก็จะถูกกำหนดขึ้นมาในเชิงปริมาณ อาจจะเป็นในส่วนของรูปจำนวนยอดเงิน หรือว่าจำนวนสินค้านะคะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ ก็จะเป็นการให้สิ่งจูงใจในรูปแบบอื่นๆนะคะ ในส่วนของธุรกิจอาจจะนำมาใช้ในส่วนของการกระตุ้นพนักงานขาย ให้พยายามขายสินค้าได้ตามเป้านะคะ อย่างเช่นอาจจะมีการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเลื่อนเงินเดือน หรือว่าการให้สวัสดิการต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือการขายนะคะในส่วนของเนื้อหาวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ